พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดความคืบหน้ากรณีของพระนักเทศน์ชื่อดังที่จังหวัดปทุมธานีครับที่ถูกร้องเรียนบอกว่ายักยอกเงินวัดกว่า 12 ล้าน2แสนบาทแล้วก็มีการโอนเงินไปยังสีกาที่ต่างประเทศจนเข้าข่ายคดีฟอกเงินนะฮะโดยขณะนี้เองกองบังคับการปราบปรามกำลังตรวจสอบเส้นเงิน อย่างละเอียดนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีทนายความเข้ามาร้องทุกข์เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เนี่ยพิจารณาส่วนจะถูกส่งกลับไปให้บก.ปปป.หรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องรอผลนะครับ
ทั้งนี้ยังมีการร้องเรียนเพิ่มเติมด้วยนะคุณนัทไปตรวจสอบเส้นเงินของวัดค่ะโดยคาดการณ์ว่าสัปดาห์นี้แหละจะมีความคืบหน้าก็ยังต้องตรวจสอบนะคะว่าเงินบริจาคที่เข้ามาในบัญชีวัดถูกนำไปใช้ในมูลนิธิในสมาคมในกิจการทางศาสนาแล้วก็สาขาอื่นๆหรือเปล่าหรือว่าถูกนำไปใช้ส่วนตัวกันแน่รวมไปถึงประเด็นการโอนเงินไปที่ต่างประเทศด้วยซึ่งหากพบว่ามีการโอนเงินไปนอกประเทศจริงๆโดยผิดวัตถุประสงค์อันนี้จะเข้าข่ายความผิดนอกราชอาณาจักรด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้จากการตรวจสอบคุณผู้ชมข้อมูลที่น่าสนใจก็คือระหว่างปี 56 ถึงปี 59 เนี่ยคือตำรวจเขาไปพบข้อมูลที่น่าสนใจว่ามีการเปิดสาขาที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็มีเงินหมุนเวียนจำนวนมากเห็นบอกหลักหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะคือจำนวนเงินในระบบ
ค่ะ
3-4 ปีเนี่ยแต่ว่ายังไม่สามารถสรุปจำนวนที่แน่ชัดได้ว่าเงินเหล่านี้เนี่ยถูกใช้ไปในลักษณะไหนบ้างแต่ว่าพบว่ามีการจ่ายค่าจ้างสีกาเยอรมนีรายเดือนด้วยนะฮะแล้วจ่ายไม่ใช่น้อยๆนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 120,000 บาทถึง 150,000 บาท
โอ้โห
ก็เดี๋ยวต้องมีการเรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยนะครับขณะนี้เองยังไม่มีการเรียกพระนักเทศเข้ามาให้ปากคำหรือว่าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นอกจากผู้เสียหายในเยอรมนีแล้วก็มีเพียงทนายความครับที่เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจครับ